ศไทยดอกเบี้ยของแบงก์ชาติกับดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั้นไม่เคยมีช่วงว่างหรือช่องห่างกันเนี่ยมากถึง 2.5% ในรอบ 14 ปีหรือตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจสถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาล่มสลายมาก่อนเลย
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
มาดูกันเลยนะฮะสำหรับประเด็นนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจว่าเราจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าทุกคนรู้ครับยิ่งดอกเบี้ยประเทศหนึ่งสูงลิบลิ่วดอกเบี้ยอีกประเทศหนึ่งยังตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมและทิ้งช่วงห่างขึ้นไปเรื่อยๆเงินที่ไหนก็ต้องวิ่งไปหาดอกเบี้ยที่สูงเป็นเรื่องปกติเลยนะ ส่วนกลไกเทคนิคกลยุทธ์อันนั้นอยู่ที่สไตล์ของนักลงทุน เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับซึ่งมีหน่วยงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้พูดถึงสดๆร้อนๆเลยหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นขึ้นอัตราดอกเบี้ยแฮตทริกคือ 0.75% ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกันเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เนี่ยนะฮะอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจนถึงปัจจุบันขึ้นมาอยู่ที่ 3 ถึง 3.25% นะฮะในขณะที่ดอกเบี้ยของแบงก์ชาติบ้านเรานั้นอยู่ที่ 0.75% เพราะฉะนั้นหักกลบลบหนี้กันเลยเนี่ยนะครับคือบ้านเราเนี่ยมันจะไม่เป็นช่วงเหมือนอย่างอเมริกาบ้านเราก็ตรงๆนะขึ้นก็เป๊ะ 0.75 แต่ของอเมริกามันจะเป็นช่วงเพราะฉะนั้นตอนนี้ดอกเบี้ยอเมริกาอยู่ระหว่าง 3 ถึง 3.25 ดอกเบี้ยของประเทศไทยตอนนี้อยู่เท่าไหร่ครับ 0.75 หมายถึงดอกเบี้ยของแบงก์ชาตินี่นะฮะมันส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างสหรัฐกับไทยขณะนี้มันห่างกันถึงเท่าไหร่ 2.5% ถามว่าต้องเอาอะไรมาวัดก็ต้องเอามาวัดตรงที่ว่าประเทศไทยดอกเบี้ยของแบงก์ชาติกับดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั้นไม่เคยมีช่วงว่างหรือช่องห่างกันเนี่ยมากถึง 2.5% ในรอบ 14 ปีหรือตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจสถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาล่มสลายมาก่อนเลย เป็นช่วงที่อันตรายเหมือนกันถ้าจะดูไปนะฮะเพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนทำส่งออกไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำเรื่องนำเข้าไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องได้รายได้จากเรื่องของกำไรอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งมันจะมีนะฮะรวมไปถึงอะไรครับภาวะหนี้สินอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในลักษณะของสกุลดอลลาร์ ดอกเบี้ยที่ถ่างและห่างกันมากในรอบ 14 ปีมันจึงเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดสถิติขึ้นมาอย่างน่ากังวลเหมือนกันนะฮะนักวิเคราะห์จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเนี่ยนะครับก็ยังบอกต่อไปเลยนะครับว่าคือการที่เมื่อคืนเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐยังส่งสัญญาณต่ออีกอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อคลิปตอนต้นรายการนี้นะฮะว่าดอกเบี้ยเขาไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับถ้าเขาจะไปต่อถึง 4.75 สิ้นปีนี้หรือจะไปต่อถึง 5 ถึง 5.25 ในปีหน้าดอกเบี้ยของบ้านเราเนี่ยนะครับเหลือการประชุมก็ไม่กี่ครั้งไม่กี่รอบให้ขึ้นอีกครั้งเลยอ่ะ 0.25 เพราะสไตล์แบงก์ชาติบอกว่าจะไม่ขึ้นแรงถูกไหมฮะพอเขาไม่ขึ้นแรงเนี่ยมันก็อยู่แถวเนี้ยนะจาก 0.75 ให้ขึ้นอีกสักสลึงหนึ่งก็จะไปจอดเท่าไหร่ 1.25 แต่ในขณะที่เขาเหลือการประชุมอีกกี่รอบ2รอบนะฮะแล้วถ้า2รอบเมื่อสักครู่เนี่ยแสดงว่าเขาต้องขึ้นอีกเท่าไหร่ 1.25 และ 1.25 บวกกับปัจจุบัน 3.25 นั่นก็หมายความว่ามันขึ้นไป4ต้นๆถึง4กลางๆบ้านเราถ้าให้ขึ้นอีกก็อยู่เท่าไหร่ มัน1ปริ่มๆถูกไหมฮะทีนี้มันก็จะห่างออกจาก 2.5% ขึ้นไปอีกยกเว้นแต่ว่าแบงก์ชาติตัดสินใจกระชากแรงกว่าที่คิด ยกเว้นว่ากระชากแรงกว่าที่คิดนะครับทีนี้ด้วยความที่มันห่างกันอย่างนี้เนี่ยก็เลยทำให้โอกาสเนี่ยนะครับที่เราจะได้เห็นส่วนต่างของตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยพอถึงปลายปีเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าการตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติบ้านเราทีนี้กลับมาแบงก์ชาติบ้านเราแล้วเนี่ยนะฮะจะทำยังไง เขาคงอยากจะพยายามสื่อสารให้กับในตลาดได้รู้หรือเปล่าว่าอ่ะดอกเบี้ยแบงก์ชาติปลายปีน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 1.25 ถึง 1.5% ซึ่งปัจจุบันตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่ 0.75 ถูกไหมฮะงั้นถ้า 0.75 การประชุมครั้งที่เหลือถ้าขึ้นอีกสลึงก็มาอยู่เท่าไหร่ 1.25 แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นสลึงคือขึ้น 0.5 เลยมันก็จะอยู่ที่ 1.5 ตรงนี้อาจจะมีการกดส่วนต่างดอกเบี้ยของไทยกับสหรัฐ ในลักษณะที่กดยากมาก แล้วมีแต่ส่วนต่างของถึงสิ้นปีนี้มันยิ่งจะแรงและมากกว่าเดิมถ้าขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเดียวคือแบงก์ชาติกล้าจะขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่าที่คิดแต่ถ้าเขาไม่ขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่าที่คิดนั่นแหละครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรในช่วง2เดือนสุดท้าย ยิ่งดอกเบี้ยยิ่งห่างนี่ดอกเบี้ยห่างที่สุดในรอบ14ปีแล้วฮะระหว่างเรากับทางของอเมริกา บาทจะยิ่งอ่อนต่อไป ดอลลาร์ยิ่งจะทำสถิติมากยิ่งขึ้น นะ สินทรัพย์ในการลงทุนที่มีความเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่การเกิดการเคลื่อนย้ายเงินทุนก็จะเกิดรุนแรงมากขึ้น ยิ่งใกล้ในช่วงของปลายปีบริษัทหลักทรัพย์สถาบันการเงินของอเมริกาจะทำเข้าสู่รอบการปิดบัญชีเร็วขึ้นกว่าเดิมถึงประมาณเดือนถึงครึ่งเดือนก็จะมีการโยกย้ายของเงินดอลลาร์ออกกลับเข้าสู่ประเทศจังหวะทุกอย่างมันจะผสมกันตรงนั้นนะฮะและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่านาทีนี้มันจะไม่มีตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อมีหน้าตักดอลลาร์เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างที่คิดไว้เพราะว่ามีการส่งสัญญาณแล้วครับว่า10ล้านคนเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึงซะด้วยซ้ำแบบฉิวเฉียดและรายได้ก็จะไม่ถึงอย่างที่ตั้งเป้าไว้ด้วยเพราะหน้าตักดอลลาร์ก็จะไม่เข้ามาเยอะอย่างที่คิดกันเอาไว้ จุดนี้เองนี่นะครับก็เลยทำให้มีสิทธิ์ที่จะอ่อนค่าต่อไปในรอบ16ปีอย่างต่อเนื่องนะฮะ แรงกดดันการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็คืออีก2ครั้งนี้นะครับบวกกับการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้านี่นะครับก็คงจะดูครับว่าเป้าหมายของแบงก์ชาติจะเหลืออยู่2อย่างคือ1จะแก้เงินเฟ้อเป็นหลัก หรือจะทำให้บาทมีเสถียรภาพ หรือจะทำให้เศรษฐกิจยังสามารถประคองฟื้นตัวได้เนี่ย3โจทย์แบงก์ชาติเหลือแค่นี้แล้วครับเหลือแค่นี้บนแรงกดดันที่มหาศาลเหมือนกันเพราะว่าช่องว่างดอกเบี้ยเราห่างแล้วก็ไม่กล้าขึ้นแรงๆหมายถึงดอกเบี้ยบ้านเราทบทวนกันอีกทีนะฮะตกลงแบงก์ชาติจะแก้เงินเฟ้อ อันดับหนึ่งเลยใช่หรือเปล่า งานนี้งานแรกเลยหรือเปล่าหรืออันดับหนึ่งยังคงเป็นการประคองเศรษฐกิจเอาดอกเบี้ยขึ้นช้าๆต่ำๆต่อไป หรืออันดับสุดท้ายซึ่งตอนนี้ปวดหัวกันหมดในวงการธุรกิจก็คืออะไรฮะเงินบาทมันอ่อนค่าอย่างชนิดที่น่ากลัวและกลายเป็นต้นทุนที่ทำให้ภาคธุรกิจเอกชนไปลำบาก เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปต่อนะรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ผมมีให้ครบเลย1สัปดาห์3เดือน6เดือน12เดือนต้นปีบาทแข็งแล้วเท่าไหร่แล้วมันกลายเป็นปัจจัยที่น่ากลัวของภาคเอกชนแค่ไหนนะครับอย่าลืมกันนะฮะคำถามของเราเมื่อสักครู่นะครับรักษาการนายกรัฐมนตรีบิ๊กป้อมบอกว่า อยากเห็นเงินบาท 35 บาททั้งที่วันนี้ 37 37 คือแกพูดไปเมื่อวานถามท่านผู้ชมครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐจะกลับไปเห็น 35 บาทส่งมาเลยนะครับใครเชื่อก็พิมพ์เชื่อใครไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อ <laughs> มีเท่านี้เองนะฮะ